รู้ไหมครับถ้าคุณอยากจะจ้างนักฟุตบอลระดับโลกเนี่ยมานั่งกินหมูกระทะหรือจะมานั่งปาร์ตี้กับคุณอะไรก็ตามเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจและถ้าใครกำลังจะมีปาร์ตี้หมูกระทะเนี่ยก็เตรียมเงินค่าจ้างของเหล่านักเตะซูเปอร์สตาร์เหล่านี้ให้พร้อมนะครับผมและกดใจกับคลิปนี้สักหนึ่งดวงแล้วไม่ต้องรอช้าไปดูเริ่มกันที่นักฟุตบอลหน้าหล่อตลอดกาลอย่างเดวิดเบคแฮมนะครับผมค่าจ้างเขาอยู่ที่ 500,000 ถึง 750,000 US ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยก็ราว 18 ล้านถึง 27 ล้านบาทนะนี่แค่คนแรกนะและต่อกันเลยกับโมเมดซาร่านะครับผมแฟนลิเวอร์พูลเตรียมเงินไว้เลยครับ 74,000 US ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยก็ราว 2.7 ล้านบาทนะครับผมแต่บางคงจะมาปาร์ตี้อย่างเดียวนะไม่ได้มาทานอะไรนะซึ่งผมก็ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะครับผมว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาจาก Seattle Talent Buying นะครับผมเหมือนเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลแบบค่าจ้างคนดังนักกีฬานักร้องอะไรแบบนี้นะและต่อกันที่เนย์มาร์จูเนียร์นะครับผมถ้าคุณอยากจะจ้างเนย์มาร์มา dance กับคุณเนี่ยคุณต้องจ่ายเงินอยู่ที่ 152,500 US ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยก็ราว5ล้าน6นะครับผมชิวๆไหมและต่อกันเลยท่านประธานเป้นะครับผมระดับท่านประธานเนี่ยคุณต้องเตรียมเงินไว้ 325,000 ถึง 504,000 US ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยก็ราว 12 ล้านถึง 18 ล้าน5แสนบาทเบาๆจิ๊บๆแต่ขอบคุณผู้ติดตามผมทุกคนนะครับผมและนี่คือผู้ติดตามใหม่นะใครกดติดตามแล้วขอบคุณมากนะครับผมใครไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามนะและต่อเลยที่ป๋าเมสซี่ครับถ้าคุณอยากจะจ้างเขาให้มาชิลกับคุณเนี่ยคุณต้องเตรียมเงินไว้ 300,000 US ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยก็ราว 11 ล้านบาทเลยนะและต่อกันเลยที่พี่โดนะครับผมถ้าคุณอยากจะจ้างพี่โดมาซูที่บ้านคุณเนี่ยคุณต้องเตรียมไว้เลย 750,000 ถึง 1 ล้าน US ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยก็ราว 27 ล้านถึง 36.5 ล้านบาทนะซูทีเดียว 36 ล้านเอาเรื่องแล้วเป็นไงครับถ้าสมมุติว่าคุณมีงบถึงจ้างได้สักหนึ่งคนเนี่ยคุณอยากจะจ้างใครมากที่สุดพิมพ์มาบอกเลยนะหรือว่าคุณอยากจะรู้ค่าจ้างของนักเตะซูเปอร์สตาร์คนนี้ก็สามารถพิมพ์มาบอกได้เหมือนกันนะครับผมและถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามไว้นะจ๊ะ